เอาเอาเอาลักหน้าลักหน้าลักหน้า ตายสวย ต่อต่อต่อ แอปเปิล
ผมเทรดแล้วโอเค
ดาบเดียวสิ้นสอง
ตายแล้ว
สวยได้เหรอ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับอยู่กับผมNUEZBYEนะฮะอยู่กันในเกม HoN นะฮะเป็น Scout นะครับอันนี้เป็นคลิปเก่าที่ผมอัดทิ้งไว้นะครับของ HoN พี เค นะทุกคน อยากได้รองเท้าพวกมีขวด เข้าไปหานะ
เฮ้ยเชี่ย เห็นผมเหรอวะ
พี่ปลดอาวุธคลิปไปแล้ววะไม่รอดไปเองอะ
มันเห็นผมอะดิ
มันเดินไปจ้าเอ๋พอดี
ยืนแอบตรงนี้
ทีเดียวอีกแล้ว
โอ้พี่เดียเสียงมันมากเลยครับ
เดินตีไปเลยเดินตีไปเลย
ผมช่วยไปทีเอ้ยช่วย
My cake is not a lie.
นี่ก่อน
ได้เหรอวะ ไม่ตายเอง
ไม่ได้
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
ตีไล่ไปเรื่อย
ที่มันว่ามัน กดสวนมึงปะวะ มันรอ skill ปะ
มีโดดไหมผมให้เวลาไปแล้ว
ๆไม่ พี่มันยังอยู่ต่อ
พี่อ้อมมาเด
skill ไปแล้ว
ซื้อยามานาให้หน่อยดิ
เหลืองูทะลวงฟัน
ตัดไปเลยตัดไปเลยตัดตัดไปเลย
โอเค เอาเคลียร์มาขั้นหนึ่งพอ
ดึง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 
ไม่ได้แตก
อ้าวเพื่อนกูโดนตบ
โอ้
สวยน้องทีมึงมึงมึงช่วยหน่อย
โอ้ โทษที ผมก็ไม่กะไม่ถูกด้วยผมกะตีไปเฉยเลย
เฮเฮ
ไม่เป็นไร
อืม
เรื่องคิวไม่คิวไม่พี่ไม่ได้ว่าเรื่องกูโดนแมงมุมมาช่วยกูก่อน
ล่างสามล่างสาม
<laughs> ผมนึกว่าหมายถึงผมตีร้านเมื่อกี้
ไม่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 
ผมช่วยล่างก่อน
ไปเลยไปเลย
วิ่งเลยนะเฮลวิเกอร์วิ่ง
เอาเลยเอาเลยกูเล่นกับเคโทสก็แบบนี้นะน้อง กูก็ไม่ค่อยอยู่เลนเท่าไหร่หรอก
ไม่ ผมต้องช่วยเลนก่อนดิถ้าเป็นยังไง ผมไม่ได้ทิ้งเลนเลยดิ เลนมันพอผ่านแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งไปบัฟหนีเลนแล้วด้วย
โอ้โหเยอะจังวะ
ผมก็ต้องไปช่วยเลนอื่น
ซูมซูมซูม
ไม่ตาย
บวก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 
ไงดีพี่
ต้องการกำลังเสริม
เฮ้ย เซอร์เซ่ของมันจัด ปลอมนะเซอร์เซ่
อ่าตาย นี่แมงบวกกันมันจังวะ ก็เล่นดีกว่า วับคูดาว เม็ดแม่งไล่สุดเลยเด้
กำลังไปช่วยแล้ว
อยู่รอดหน่อย
อ้าวไม่เข้า
เคมีวอน
ตัวปลอม
จริงจริงอยู่แถวนี้จริงอยู่แถวนี้
ระวัง
ร้านเลยร้านเลย
ศัตรูหายไป
โอ้เยอะจัดเลย
บวกกันอีกแล้ว
อืมล่างสามตัวครับ อุ้ย
เอา
ซูมซูม
เด็กๆไปเนาะ
ตายปะวะ
ตายอยู่ดิ ไม่ตายพี่มันหนึ่ง
ไม่ตายวะ
ต้องสิทธิ์ค้าไม่ถึงตาย
มันเป็นเหี้ยอะไรกันเลยล่างวะ
มาล่าอย่างเดียวเลยพี่
แต่เราจะเย็นรอก่อน
พี่ไข่เรื่อยๆเลย ได้
โดนกูปั่นนะ
เดดบูดเขาตบตบไปละ
โดนกูปั่น
บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
เดดบูดเขาทุบไปแล้วนะโอเค
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
หัวผมเต็มๆเลย
ออมหลังละ คิมมีติปะ
มีครับนี่
ปัง
ลงได้ปะลงได้ปะลงได้ปะ
ผมเปิดเลย ได้ได้ได้พี่พี่
ไม่อะไรไม่อะไรเอาเอาลักนะ
ใจเย็นนะ ได้อยู่
ตีไปตีไปตีไปพี่ซูมให้ตีไป อ่าหลุดระยะวะ
พี่
มันหลุดระยะ
ระวัง โอ้ตัวผมบางขนาดนี้เลยเอาไปที
มันไม่เหมือนกับฟินนะเดี๋ยวเวลามันซูมไปแล้วพอแม่งหลุดระยะแม่งก็หลุดไปเลย
ฟินมาร์คหัวยาว
ใช่ Scout มันหลุดระยะก็ถ้าวิ่งออกก็จบแล้วเมื่อกี้ก็ยืนซูมแล้วนะ
โอ๊ย โอ๊ยตาย
ตายว่ะ
ตายเลย
แม่งโดนล็อกล็อกพี่ชีพอะ ไปละ
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
ไอเมดมันไม่ไม่นี่ละเมดมันหนี โดนกูดิสอาร์มรัวๆแน่เกมนี้ กูมาละ ไอ้น้อง เฮ้ย ทีเดียวเว้ย
ตัวจริงเลยเพื่อน
พี เคแล้วเหรอ
ใช่พีเคละ
มิดบอยอะ
ไม่เล่นไฮเปอร์
บางนะ
บางเลย
สถานีบางที่สุดแล้ว
บอกเลยบอกเลย
พี่ solo queue ได้ปะเนี่ย มันตีสวดวะ เอ้า
<laughs>
มันตีสวดพี่ทำไมวะแล้วกัน
ลางนี้แม่งตีเหมือนไม่ไม่ค่อยเจ็บอะ Scout อะไรได้แบบจิ๊กจิ๊ก เม็ดน่าจะร้อนอยู่ เดี๋ยวมันบิงแล้วเดี๋ยว
มีวอร์ดตัวนี้มีวอร์ด
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ ตรงกลางอะ
ไม่รู้ว่าพี่เดย์มันโดดเข้าไปไม่บอกกล่าวอยู่ๆก็โดดไปเลย
แก้วอร์ดไหนแก้วอร์ด
อยู่ไหน
ราคาหน้าพินาศแล้ว
เขาโดดไปแบบไม่บอกกล่าวเลย
เมดแม่งเออาโดดใส่อย่างเดียวเลยวะ
มาเอาบนมาเอาบน
มึงจะกูไม่อ๋อมึงจะฟาร์มมึงก็มึงจะบวกก็บวกไปกูไม่อ๋อมึงบ้าเปล่า
ดีเคมีอันตีแล้ว
ผมอยากได้กระทาฟ้าก่อนเดี๋ยวดิก่อนจะไปบวกอะไร เอาสแต็กก่อนนะนี่
น่ะป้อมกลางปะวะดัก
เมดมาหาผมนะ
อุ้ยใบไม่ทันแม่งบวกเข้าหัวไป
เบสเหรอเอาจริงดิมันเกิน
เออเอามันเอามัน เน้นสะใจ
โหมันบางมากเลยนะพี่
เออให้ให้เขาเล่นไปเขาอยากแบบแบบตีแรงๆแบบตีมันมันก็ปล่อยเขาไป
มันไม่มีเกาะอะไรเลย โอเค
มีดัดบ้าถ้าจะเอาถ้ามีดัด
บางก็เรื่องของบางไม่เป็นไร
โอ้โห
ไม่ใช่ปัญหา
ไม่ใช่ปัญหาเลยอะพี่
เออ
โอ้โห
My cake is not a lie.
พี่กลางจะ มันไล่มันไล่ต่อมา
ระวัง
ออกอะไรมาแก้ลักหน้าดีวะไออันติมันอะ
สองตัวก็คุ้ม
ก็แม่งน่าจะมี
ด้านกลางต่อเลย
วอร์ดแล้ววะ ไปมาเดิมกูไม่
ผมได้กระทาฟ้าแล้ว
ไม่สน
โจเซ่ไม่วาร์ปเหรอ
ตัวปลอม
ตัวจริงว่าเพื่อนมันอยู่นานแล้วนะ โจเซ่ไม่มีวาร์ปแล้วเพื่อน
อ้าวเข้ามาตายกันเรื่อยๆก็บันเทิงนี้
เอาแยกล่างมาก็ได้ก็ได้ What the fuck เวฮีมือฟาร์ม
ตุ้ม เข้าแล้ว
ตีไปแล้วด้วยไปตีไปแล้ว
ก็มันเกิน เออผมไม่สงสัยอะไรทั้งนั้นงานเกมนี้
ไม่มีมานาเลย
เออผมไม่สงสัยแล้ว
ทำไมวะ
พี่ ไม่ไปฮีมือฟาร์มพี่ไม่ดัด นั่นแหละถึง
เฮ้ย เล่นเงินเล่นเงินเล่นเงิน
ผมจะถามด้วยเซอร์เซ่มือสายฟ้าเจอมือ
เซอร์เซ่มาเล่นได้ไงสายฟ้ามือสายฟ้ามาเล่นได้เซอร์เซ่
มือฟาร์มผมก็ไม่สงสัยละ เออผมไม่ไม่ว่าอะไรไงแต่กูแต่ไม่
ไปเฮเล่นเงินไงเล่นเป็น
โอเค
normal
แล้วไปเอาบิงอะ
ไม่จำเป็นต้องบิงเพราะว่า
พันเก้านะพี่เพิ่มอีกหน่อยได้บิงแล้วนะ
เพราะว่าพวกเราเข้าไปหาอยู่แล้วไงไม่จำเป็นต้องบิง
ไม่มีมานานะ
ที่อะไรเนี่ย โอเค ผมอาจจะประมาทไปเองก็ได้ อะไรวะเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าบวกทะเลทะเล
ต้องแบบถอยถอยถอยเอาป้อมบนไปได้ไหม
โอ้ my god คือดันไว้ก่อน
มันขึ้นมาผมนะ
เป็นตายหาติดพิษยังไม่หายเลย มี
เยอะนะบน
เอ้ยเพื่อนโดน
ก่อนฟ้าเหรอวะ เออบาย
สวย
เปียน้องสวย ตาย
สวย
หรือเปล่า ตาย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 เซตายไป
จะประหลาดเลยนะซาเวแต่มันตีแมงมุมได้ดีมาก
แยกล่างแล้วมันแก้อันติได้เลยเหรอ
ทูดาเมจเนี่ยทูไต
ได้
ที่เช็ควอนแบบ ไม่มี เบเฮโลบ็อกอะมึงคิดว่าไงวะ
ฮะ เออพี่มันไม่มีอะไรประหลาดแล้วพี่ <laughs> ไม่ดันละ ทุกอย่างดูปกติดี
เออเอา
พี่กู ยิงหัวทิ่มเลย
มาทิมมาเด ลืมไปว่าตัวเรามันไม่มีหยุดต่อไง
เอาเลยไม่บิงไม่มีอันติ
เองใช้อันตีไปแล้ว
มีใครไปด้วย
ใช่ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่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 
เอาไปเลยก็ได้ก็ได้
เอาไปเลย
จบจบป้อมนี้ป้อมนี้มาพอดีมาพอดี
เดฟบนกัน
คูดาวไม่ได้เป็นแบบร้อยที เซตไอหวานหวานนี่ครบแล้วรอแล้วรอ
เซ็ตหวาน เออเซ็ตเซ็ตหวานอะ
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
โอ้บนดักว่ะ
งั้นผมดันล่างแล้ว
เออดันมาเลยดันมาเลย
แรกเลย
มันดักพี่ว่ะไอ้น้อง
นี่นี่
แนวเมตตาแล้วเงี้ย
ปราการหน้าพินาศแล้ว
ขึ้นได้ปะ
เล่นได้ได้
ได้ได้ได้
จงจดจำชื่อกูไว้
บาเลียบาเลียนี่
เอาคองก่อนมาเอาคองก่อนมามันตายตัวหนึ่งอะ เอาคองแล้วค่อยขึ้นกันแหละ คองก่อนไหม
ไม่ไม่
แป๊บนึงขาดอีกสามสิบบาท
เฮ้ยกลางโดน
ไปน้อง
ช่วยได้เท่านั้นแหละพี่
ดีเลย
thank you bro
ไม่น่าใช่
แม่งเอ้ยมันกูวาง skill สองไม่ทันมัน cooldown อยู่เมื่อกี้ พี่กะจะวาง skill สองไว้รอแล้วแม่งบิงมาตบกูแน่แหละ ไปนะไปหานะ
วิญญาณลิงเยี่ยงเจ้าคือบรรณาการชั้น
มา
เฮ้ยอย่าเพิ่งเล่นผ่านแล้วผ่านแล้ว พี่อะตามไป
ป้อมแรก
หัวงูทะลวงฟัน ดาบเดียวที่จงจดจำชื่อกูไว้
เฮ้ย มันซื้อเกิดมา
มันแค้นมันแค้น <laughs> รักหน้ามันแค้น <laughs> รักหน้ามันแค้น
มันบายมันตายฟรี เฮ้ยมีดัดปะ
ตายตายกูว่าตาย
โอ้ย
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ ปราการหน้าพินาศแล้ว
เราว่าเราเล่นมันเกินนะซื้อเกินไปยะ มันตกไปแล้วพี่เดพี่เด โอ้ย บี เค บี ตีสู้ไปเลยเออ เออ จูไปใช้ค่อยๆมึงมีหน้ากากเทงหรอก
ค่ายหน้าแห่งทัพทรราชพินาศแล้ว ทับหน้าจอทหารการ
ด้านบนเหรอ
จงจดจำชื่อกูไว้
แจ้มันแจ้มัน
อืม
สวย เพื่อนแม่งโหดว่ะ
พินาศเป็นหน้ากรอง
เขามีบิงแล้วเบมอส
ดันต่อเลยมันกลับได้นั่น
เออถอยละ
ออกกันเบิร์ดก่อนไม่ไหวแล้วโดนหนักเหลือเกิน
ไอเทมกูแปลกจัดเลย Scout รถเกาะ
ไม่แปลกหรอกพี่ <laughs> เบย์แปลกกว่า
โดนกู
ผมว่าปกติเลยผมดูของพี่อะ
โดนกูไหนตัววางโดนกูหมดแล้ว ขอจึกเดียวพอ ขาดอย่างเดียวขาดไอ้นี่ขาดไอ้คอนตัน ลักหน้าผมมาล่างนี่โดนพี่แน่เลยบอกเลย กูเลงไก่แล้วไง เซอร์เซ่ว่ะ
นี่ไงออก
เพชรฆาตในตำนาน
เนี่ย
ด้านเล่นกลางด้านบนให้
เล่นกลางมา
ได้
ได้
ปราการหน้าที่น่าแล้ว
เฮ้ยกูไปตีป้อมทำไมนี่ <laughs>
พี่
เฮ้ยกูไปจิ้มป้อมวะ เออ
โหน่ายิงฟรีจัด
แม่งมันเกินมันเกิน
เด็กๆไปน้อง กูนึกว่าเจ๋ง
ที่ไปจิ้มป้อมเฉยเลยวะจิ้มไว้เมื่อกี้
เห็นแล้วพี่สองที
นี่บ้าหรือเปล่า
สองทีได้เลย
สองทีด้วย
พี่
จิ้มไปสองทีวะ
ไม่เป็นไรครับพี่ บอชนะอยู่
มาเร็ว
ทีมเรา
มาเร็วเพื่อนมาเร็ว
ก็บ้าเกินไปด้วยเล่นกันไปบ้านเขาเลย
เฮ้ยจีจีเว้ย
โอเค